เพื่อพบและยึดสิ่งของที่ใช้ในการกระทำความผิด ซึ่งพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา ซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด และเพื่อพบนางตามหมายจับของศาลอาญาที่ 4839/2568 ลงวันที่ 21 สิงหาคม 2518 ห้องนี้เราเป็นเจ้าของห้องใช่ไหมครับ โอเคครับ ก่อนค้น เดี๋ยวจะแสดง
พอเราพอรู้ไหมเคสไหน
ไม่ครับ
ถามต้องถามก่อนเคสไหนแล้วจะทำยังไง
ถ้ามีเคสก็น่าจะ ไม่รู้เลยครับเพราะว่าทุกคน
ไม่รู้ใช่ไหม
จะยืนยันอายุก่อนตลอด
เห็นไหมหนูบอกแล้ว
ยืนยันอายุเพราะว่าทำไมถึงอ้าวพี่ถามไม่ง่ายๆเนาะ
คือหนูอะเห็นเคสชายตองใช่ไหมที่โดนเรื่องพรากผู้เยาว์แล้วก็มีน้องอะทักมาแหละ
อืม เออเออ เออ อือฮะ
แล้วก็เหมือนคุยกับน้องแล้วเราก็ถามแล้วว่าคืออายุเกินแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูบัตรไหมฮะ
ไม่ก็หนูถึงบอกไงว่าหนูพลาดเองที่หนูอะไม่ได้ขอดูบัตรน้อง
คืออย่างนี้คือเราเป็น ต้องบอกว่าเราเป็น นึก sex leader คืออาชีพหนึ่ง
ค่ะ
ที่เราทำการตรวจสอบ
ค่ะ
อะไรหลายอย่างคือวินยูชนคนทั่วไป
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ ไม่เชื่อ
ที่น้องต้องทำไง
ก็ต้องขอก็ต้องเช็คแหละอ่ะ
อ๋อเอา ดูบัตรถูกไหมเขาบอกน้องบอกว่า19มีเมียไหม
ก็
พูดตรงๆมีเมียตัวเล็กไหม
น้องมันตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียว
แต่ว่าน้องมันบอกอายุว่ามันเกิน20แล้ว
บอก 30เชื่อไหม
เออ
แต่ว่าน้องมันตัวเล็กแต่ผมไม่เชื่อหรอกว่า
คือ
เออมันต้องไม่เชื่อ
30 ไม่แต่ว่ามัน
คือพี่
น้องมัน 20
อ่ะพี่ไม่ได้บอกว่าเรายังไงนะแต่เจตนาเราอ่ะ น้องครับถ้าเราเห็นสภาพน้องอ่ะตัวนิดเดียว
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะตัวเล็กขนาดนั้นถ้า
แค่
แต่พอเจอตัวเล็กปุ๊บวันนั้นอ่ะเราต้องทำไง
ดูในรูป ก็หนูลืมคิดนะตรงนั้นไงมันก็เลยพลาดมาถึงณตรงนี้
เออใช่ใช่ ถูกไหม
ค่ะ
คือพี่ไม่ได้บอกว่าพี่ฝั่งเด็กใหม่ฝั่งเดียวถูกไหม
อ่าค่ะเข้าใจค่ะ
น้องจะให้การยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาแต่พี่ก็บอกว่าเด็กก็บอกว่า
ค่ะ
ผมก็ไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้ถามอะไรกันไปถึงไม่ได้ถามอายุไม่ได้ถามอะไรนะถูกไหมไปถึงตรงนั้นอ่ะเพราะเราเป็นคนไปเปิดห้อง
อืมอืม อืมอืม อืม
จ่ายเงินบัญชีเราเป็นคนจ่าย
อืม
ถูกป่ะ สุดท้ายย่าเขาก็มาแจ้งความดำเนินคดีตามภาพ
อืม อืม
เพราะอยู่ในความปกครองของเขา
อืม
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเต็มใจไปด้วยแต่น้องเขาอายุ17 ปี
17เหรอ
ครับ
ตกใจมากเลย วันน้องมันบอกว่ามัน
แล้วโปรไฟล์น้องก็ดูแบบคือเป็นเด็กม.6
21แล้ว
ที่กำลังจะเข้ามหาลัยอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้
คือหนูก็เลยแบบก็คงไม่น่ามีอะไรมั้งอะไรเงี้ย
ต้องเข้าใจ อันนี้เป็นหมายค้นนะครับหมายค้น
ค่ะ
นี่
อะไรหมายจับหมาย <laughs>
มันค้นอยู่กับ